ข่าวด่วนค่ะ องค์กรอนามัยโลกได้ประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งใหม่ว่าอหิวาตกโรคมีการระบาดครั้งใหม่เนื่องจากโรคนี้มีการระบาดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วค่ะ
มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง โรคนี้เป็นโรคติดต่อที่มีการติดเชื้อในลำไส้เฉียบพลันค่ะ
ปึ้ง Welcome back
Welcome back อหิวาตกโรครู้ไว้ไม่ตกใจ
อหิวาตกโรค รู้ไว้ไม่ตกใจ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสลวาติดราแมอยู่ชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุชอาซีกินสารและอยู่ชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่สิบสี่ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนมาให้ความรู้เกี่ยวกับอหิวาตกโรคค่ะ
สาเหตุอาการและการป้องกันของโรคนี้ค่ะ
ถ้าพร้อมที่จะรับฟัง
ไปชมกันเลย
รู้หรือไม่อหิวาตกโรคคือโรคติดต่อที่เกิดขึ้นจากแบคทีเรียค่ะ สาเหตุมันก็คือกินอาหารหรือน้ำที่มีเชื้ออหิวาตกโรคปนปนอยู่ เช่น อาหารที่มีแมลงวันตอม อาหารสุกๆดิบๆค่ะ
อาการของโรคนี้นะคะ ผู้ที่รับเชื้อจะเกิดภายใน หนึ่งถึงห้า วัน โดยเฉลี่ยจะเกิดภายใน หนึ่งถึงสอง วัน มีอาการถ่ายเหลวหรืออุจจาระคล้ายน้ำซาวข้าวสีขุ่นนะคะ และมีอาการร่วมด้วยได้แก่ปวดท้องคลื่นไส้หรืออาเจียนนั่นเองค่ะ อาการไม่รุนแรงมักหายภายใน หนึ่งถึงสอง วัน เป็นจำนวนมากถ่ายเป็นมูกเลือดอาจจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำช็อกหมดสติ ส่งผลให้เสียชีวิตได้นะคะ
การติดต่อของอหิวาตกโรคมีทั้งการติดต่อทางตรงและการติดต่อทางอ้อมค่ะ การติดต่อทางตรงเชื้ออหิวาเข้าสู่ร่างกายโดยทางปาก เช่น การดื่มน้ำและกินอาหารที่ไม่สะอาดมีเชื้ออหิวาปะปนอยู่ การติดต่อทางอ้อมก็คือการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยหรือได้รับเชื้อจากน้ำดื่มและอาหารที่ไม่สะอาด เช่น มีแมลงวันมาตอมโดยเชื้อโรคติดมากับแมลงวันในขณะที่บินไปตอมอุจจาระของผู้ป่วยค่ะ มาดูวิธีการป้องกันโรคนี้กันค่ะ หนึ่ง รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีแมลงวันตอมหรืออาหารสุกๆดิบๆค่ะ สอง ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารหรือก่อนปรุงอาหาร หรือหลังเข้าห้องน้ำเสร็จค่ะ
สาม ถ่ายลงในโถสุขภัณฑ์ที่ถูกสุขลักษณะ สี่ ระวังไม่ให้น้ำเข้าปากเมื่อเล่นน้ำคลอง ห้า หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยที่เป็นอหิวาตกโรคค่ะ
สุดท้ายขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย